ข่าวไทยกัมพูชา น้ำท่วม เศรษฐกิจพัง เสพทุกวันเครียดสะสมไม่รู้ตัวนะครับ ช่วงนี้มีแต่ข่าวที่น่าสลดหดหู่มากๆเลยเนาะ ทุกคนว่าไหม วันนี้ผมเลยหยิบยกบทความจาก สสส. มาเล่าให้ฟังนะครับ กรมสุขภาพจิตเผยว่าเสพข่าวมากเกินไปเนี่ยจะเสี่ยงป่วย political stress syndrome ได้เนาะ ลองสังเกตอาการแบบนี้ดูนะครับ ใครมีอาการแบบนี้ไหม ปวดตึงบริเวณขมับ หรือว่าต้นคอ นอนไม่หลับ ใจสั่น หงุดหงิดง่าย ฉุนเฉียว เบื่อหน่ายเนาะ โต้เถียงโดยใช้อารมณ์นะครับ แล้วก็กระทบต่อความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวเนาะ ซึ่งอาการเหล่านี้อาจจะเป็นผลจากการเสพข่าวที่เครียดๆก็ได้นะครับ สสส. เขาก็แนะวิธีรับมือดูแลใจนะครับ ดังนี้คือ 1 คือให้เรารู้เท่าทันอารมณ์ของตัวเองในขณะที่เสพข่าวนะ ว่าตอนนี้เรากำลังโกรธ กำลังเสียใจอยู่ เป็นต้นครับ 2 คือจำกัดเวลาเสพข่าวลงบ้างนะ 3 ทำหน้าที่ของเราในทุกๆวันให้ดีที่สุดนะครับ 4 คือเคารพความคิดเห็นหลากหลายนะ เปิดใจรับฟังด้วย 5 ให้เวลาตัวเองพักผ่อนนะครับ ผ่อนคลายกับตัวเองบ้าง เสพข่าวได้นะครับ แต่ต้องรู้ทันใจตัวเองด้วย ถ้าคุณรู้สึกเครียดล้าหรือว่าสับสนในช่วงนี้ แชร์คลิปนี้ให้เพื่อนดูด้วยนะครับ เราอาจจะช่วยกันได้ ใครรู้สึกแบบนี้เหมือนกัน คอมเมนต์มาได้นะครับ